วันที่สองของการเดินทางบนคาบสมุทรอันดามัน คณะของเราได้อาศัยชายหาดบนเกาะเมี่ยงหรือเกาะสี่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน ปักเต็นท์แรมคืนกันอย่างสันโดษ รุ่งอรุณของวันนี้ หญิงสาวผู้มากมายด้วยอารมณ์ ยามนี้เธอสวยชื่น ละมุนละไมด้วยพัตราภรณ์ชุดที่สวยที่สุดที่เธอมี เม็ดทรายชายหาดที่ก่อกำเนิดมาจากเปลือกหอยและเศษหินเมื่อหลายล้านพันปี เนิ่นนานเกินกว่าชีวิตใดสักชีวิตจะดำรงอยู่ได้ ทุกเวลาที่ผ่านไป แรงอ่อนระยวยที่อันดามันเล็มเลาะเสาะกระเซ็นอยู่เสมอ มันทั้งสร้างและทำลาย แต่งเติมความหยาบหยามกระด้างกระเดื่องของเม็ดทรายนั้น เปลี่ยนปนย่อยละเอียด จนเหลือแต่เพียงผงธุลีที่นุ่มเนียนดุจแป้งข้าวสาลีบริสุทธิ์ หาดทรายชายฝั่งของหมู่เกาะซิมิลัน เมื่อต้องสัมผัสแม้เพียงย่ำผ่าน เราจะรู้จักถึงคำว่า แพร่พันธุ์แห่งพัตราภรณ์ของซิมิลันได้เป็นอย่างดี คนแปลกถิ่นอย่างเรา งุนงงต่อเกล็ดแก้วมณีที่พื้นน้ำสายลมได้จำหลักจำแลงขึ้น ชายหนุ่มหญิงสาวบางคู่แอบอิงชิดใกล้ หย่อนตัวลงนั่งบนหาดทรายกว้าง แล้วสารภาพความในบางสิ่งที่เก็บงำมาจากแผ่นดินที่ห่างไกลออกไป มาเปิดเผยต่อกันและกัน เพื่อให้ซิมิลันเธอได้เป็นพยาน ดวงอาทิตย์เคลื่อนไหลตัวขึ้นจากขอบฟ้า ฉากสีทองที่เจอจ้าเมื่อครู่ ฝาดสีเปลี่ยนประกายสดใสขึ้น ไกลลิบไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กระแสลมแห่งฤดูกาลม้วนตัวกับริ้วระลอกคลื่น กระชั้นเข้ามาเรื่อยๆจนดอกมะลิมะเลขาวผลิแย้มแตกเป็นฟองมองเห็นไกลออกไป อันดามัน แม่เทพธิดาผู้อ่อนโยน เธอกำลังแปรเปลี่ยนอารมณ์ โกไข่กัปตันประจำเรือแสงชัยสองทราบดีว่า การนำเรือขนาด7 วาอย่างแสงชัยสอง ลอยลำบนไหล่ทวีปจะต้องผจญกับอะไรบ้าง คลื่นในทะเลที่ชาวเรือเรียกว่าสามเศร้า จะรุนแรงเกินกว่าเรือแสงชัยสองสู้กระแสนั้นได้ เมื่อหญิงสาวเปลี่ยนอารมณ์ พวกเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเรือ อีกไม่นาน เรือแสงชัยหนึ่งลำที่ใหญ่กว่านี้อีกเท่าตัวจะเดินทางมาถึงณ ที่นัดหมาย ไข่นุ้ยเด็กประจำเรือ นำเรือโลขนาดเล็กมารับพวกเราจากฝั่ง จุมพ่อกิติมศักดิ์ของบริษัทแสงชัยทัวร์ เร่งมือปรุงข้าวต้มปลาตะมะเป็นอาหารเช้า เบรคฟาสต์มื้อนี้ทำกันแบบง่ายๆ เติมแต่งกับความอร่อยด้วยธรรมชาติ ในบรรยากาศที่เป็นใจถึงมันจะเป็นแค่ข้าวต้มกับน้ำเกลือใส่ปลาลอยหน้าด้วยน้ำมันเจียว เราทุกคนก็อิ่มเอมจนไม่มีใครให้เหลือติดก้นชาม
ไม่ได้ไอ้นี่มันดึงไม่ได้
เมื่อคืนนี้ พวกเราในคณะส่วนหนึ่งไม่ยอมหลับนอน ชักชวนโกไข่ขับเรือออกไปหาแนวหินกองที่ชุกชุมด้วยปลาเล็กปลาใหญ่ เรคคอร์ดงามๆจากคืนนั้นก็คือ ปลาเก๋า ซึ่งปรีชาใช้สาย handline เกี่ยวเบ็ดด้วยเหยื่อปลาเป็นตกได้ มีน้ำหนักตัววัดได้ไม่ต่ำกว่า15 กิโลกรัม
ถือนี่แล้วกล้องถ่ายรูป ลงให้หน่อย
มันจะเป็นเสบียงคลังที่เราจะได้ใช้แรมวันแรมคืนต่อไป ปลาเก๋าใหญ่ๆขนาดนี้ พวกเราไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยนัก มันจึงเป็นโบนัสชิ้นงามจากอันดามัน
เหงาว่ามี
เดี๋ยวเราถ่ายเขาถ่ายแล้วกัน เพราะมันแปลกนะปลานี่มันหายากมาก
ยังคีบยังกระพริบอยู่เลย
ยากไหม
ฝั่งอ่าวไทยไม่มี
เยอะไหม
เด้งน้อยเด้ง
ชาร์จอีก3 ชั่วโมงไม่เต็มอีก
โอ้โห
หุบปากกำลังสวย ชาวชัดหรือเปล่าเนี่ยเอามือ
เรือแสงชัยหนึ่งตั้งเข็มที่ 27 องศาทิศตะวันตก เรือแล่นตัดเกาะสี่ออกไปยังแนวไหล่ทวีปเพื่อเปิดเกมล่าฉลามยักษ์ โกไข่ พาเรือแล่นตัดเกาะแก่งต่างๆของหมู่เกาะซิมิลัน เลยลึกออกไปเรื่อยๆระดับน้ำซึ่งอาจจะเครื่องวัดความลึกอยู่ในระดับ 75 เมตร เรือแล่นผ่านแนวหินหลายลูก พวกเรามองเห็นความหวังการพบฝูงปลา จึงเร่งจัดการประกอบชุดเหยื่อปลอมโปรยสายทรอลลิง แม้ความเร็วของเรือขณะนี้โกไข่เดินเครื่องไว้ที่ 1,500 รอบด้วยความเร็วทวนกระแสน้ำ 10 นอต ซึ่งค่อนข้างเร็วเกินกว่าปลาทั่วไปจะว่ายตามมาฉวยเหยื่อได้ทันก็ตาม Game fish แถบถิ่นอันดามัน เป็นสิ่งที่ใครจะคาดเดาไม่ได้ คุณอนุสรณ์ทรัพย์มนูโต้โผประจำคณะ ปลีกตัวออกมาจากคันเบ็ดท้ายเรือ มานั่งคุยเรื่องเก่าๆกับสหายโกเนียว ถึงการผจญภัยในอดีตที่ผ่านมาแล้วอย่างโชกโชน ความทรงจำคือสมบัติส่วนตัวในแต่ละคน เช่นเดียวกับเราซึ่งนึกถึง game fish จากพีพีดอน เรายังระลึกถึงการแข่งขันตกปลา ที่คุณสมยศสมศักดิ์กิติธรกุลจัดขึ้นเป็นประจำ เมื่อถึงฤดูการล่าปลากระโทงร่ม นึกถึงนักตกปลาระดับเซียนอย่างบุญชูพิสิทธิ์พิทยเสรี ที่เล่นเกมนี้ด้วยหัวใจนักกีฬาอย่างแท้จริง ฝูงปลาใบนับร้อยๆฝูงทั่วคาบสมุทรอันดามัน เมื่อใครได้มีโอกาสเย่อกับมันสักครั้ง เขาจะได้รู้จักกับเกมที่งดงามที่สุด ปราดเปรียวที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดของคาบสมุทรไทย ฉลามในคาบสมุทรไทย มีอยู่มากมายหลายพัน เท่าที่เคยมีคนตกกันได้บ่อยๆ ที่เห็นก็ได้แก่ฉลามทราย ฉลามครีบดำ และปลาฉลามเสือ ปลาฉลามเป็นสัตว์ดุร้าย ในบ้านเราเองก็ปรากฏข่าวปลาฉลามกินคนบ่อยๆ กีฬาตกปลาฉลามเป็นเกมทรหดของนักสู้ที่รู้จักต่อรองตัวเองกับโชคชะตากรรมแท้จริง นักล่าที่โชคร้าย บางครั้งเขาก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของปลาร้ายในชั่วพริบตา ปลาฉลามในเขตทะเลใต้ เป็นปลาที่กบดานอยู่ในร่องน้ำลึก ส่วนมากมีขนาดใหญ่ น้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า100 กิโลกรัมขึ้นไป เรือประมง เพิ่งรู้จักคุณค่าของปลาร้ายที่ได้ชื่อว่าเป็นเพชฌฆาตของท้องทะเลได้ไม่นาน จากปลาใหญ่ที่แต่ก่อนไม่เคยมีค่าทางเศรษฐกิจ บัดนี้มันถูกเจาะจงติดตามล่าตัวมันอย่างจดจ่อตั้งใจ เราได้หวนนึกถึงการตกปลาฉลามของคนเรืออวนดำ ที่คุณประเสริฐช้อยสุนิรชร เคยพาคณะเราไปยังทริปหนึ่งกลางอ่าวไทย โดยเรือของไตมนัสและไตตี เราได้เห็นภาพลีลาการต่อสู้ฉลามด้วยมือเปล่า ของนักตกปลาฉลามมืออาชีพอย่างหมา และอดเสียวไส้ต่อวิธีคล้องปลาที่ทำได้อย่างรวดเร็วชำนิชำนาญนั้นไม่ได้ เฮียเนียว หรือที่คนเรือชุมพรมักชอบเรียกชื่อแกเสียใหม่ว่าโกนเนียว ที่มากับคณะเราวันนี้ จะเป็นคนรักการใช้ชีวิตกลางแจ้งที่กรากรำดำเกรียม และเป็นมือโปรผู้เคยลากฉลามที่มีน้ำหนักขั้นเฮฟวีเวทมาอย่างช่ำชอง โกไข่ กัปตันเรือแสงชัยหนึ่ง ติดเครื่องจอดเรือลอยลำเมื่อถึงที่หมายงาม ยอดเขาใต้น้ำกลางไหล่ทวีป จอภาพจากเครื่องซาวเดอร์ บอกตัวเลขความลึกใต้ท้องเรือถึงผืนทรายเบื้องล่างขณะนี้ที่ 123 เมตร เครื่องซาวเดอร์ที่ติดตั้งบนเรือลำนี้ มีขีดความสามารถสูงสุด จะวัดความลึกได้ไม่เกิน 140 จากพื้นผิวน้ำ กระแสน้ำใต้ทะเลนิ่งไม่เคลื่อนตัวไปทางทิศใด เหยื่อตกปลาฉลามที่เราได้ผูกทุ่นตะกั่วไว้ ดำดิ่งเป็นเส้นตรงไปกับลำเรือ คุณอนุสรณ์ รอเวลาให้กระแสน้ำเป็นอีกระยะ เนิ่นนานไปอีกหลายชั่วโมง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นกระแสน้ำเบื้องล่าง ที่ไม่ยอมเคลื่อนไหวเสียจริงๆหรือแม้แต่สิ่งที่มีชีวิตขนาดใหญ่ ซึ่งเครื่องซาวเดอร์จะสามารถจับภาพปรากฏบนจอได้ นานๆครั้ง เราก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากท้ายเรือ เราได้เห็นทั้งครีบฉลามและกระทงปลาใบที่โผล่ลอยตัวว่ายล้อคลื่นกวนใจนักล่า ที่กระเฮี้ยนกระหือเมื่อเห็นปลาใหญ่มาล้อหลอกอยู่ใกล้ๆมันเป็นอยู่เช่นนี้หลายครั้งหลายหน ซึ่งบัดนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายชั่วโมง คุณอนุสรณ์จึงหมดความอดทน สั่งให้โกไข่ตั้งเข็มเรือพากลับไปที่หมายแห่งใหม่ของหมู่เกาะสุรินทร์ คุณอนุสรณ์ซึ่งเป็นโต้โผของเราวันนี้ ทราบดีถึงภารกิจสำคัญที่คณะกองถ่ายเราจำเป็นจะต้องเดินทางไปถึงหมู่เกาะสุรินทร์ก่อนค่ำเรายังมีหน้าที่มีภาระที่ต้องปฏิบัติ เกมฟิชเป็นเกมที่ต้องรู้แพ้รู้ชนะ แต่ทริปนี้ เราเสมอกันครับ โกไข่ นำเรือวิ่งเต็มฝีจักรเบนหัวตั้งฉากสู่เกาะใหญ่ และโดยไม่ทันที่ใครจะคาดหมาย คันเบ็ดชุดเพนอินเตอร์ท้ายเรือของโกนิว ก็แผ่เสียงลั่นลากสายออกไปยาว ทั้งคุณอนุสรณ์และโกนิวของเรา ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า บาราคูด้าฮุกเหยื่อเข้าให้แล้ว มันคือจิ้งจอกทะเลหรือที่ชาวเรือเรียกมันว่าปลาสาก บาราคูด้าเป็นปลาค่อนข้างดุร้าย ชาวเลท้องถิ่นที่ดำน้ำงมหอยงมปลา สะพรึงถึงมันมากเสียกว่าฉลามยักษ์ บาราคูด้ามักชอบว่ายเข้ามาในเขตน้ำตื้น มีนิสัยเกเรชอบขบกัดนักดำน้ำ แม้ยามติดเบ็ดขึ้นมาบนเรือ ก็เคยมีนักตกปลาได้แผลฉกรรจ์จากมันเสมอ บาราคูด้าเป็นนักสู้ที่มีชั้นเชิงแพรวพราวเมื่อฉวยเหยื่อ บางครั้ง มันอาจกระโจนขึ้นผิวน้ำ แล้วทิ้งร่างตูมผ่านผิวน้ำมุดดำลงไปเต็มเหยียด มันจะดึงสายเบ็ดหนีไปสุดชีวิต หาจังหวะขบสายลวด leader ขาดสะบั้นทันทีที่โอกาสอำนวย เจ้าบาราคูด้าตัวนี้ บรรดาเซียนเก่งน้ำหนักไม่เกิน15 กิโลกรัม เป็นปลาหนุ่มขนาดพอฟัด แต่มันก็เป็นคู่ปรับที่อยู่คนละชั้นกับซือแปทั้งสอง หมีตากล้องประจำคณะ จึงต้องรับหน้าที่กวักคันร่ายมนต์เรียกปลาขึ้นเรือแทนพระอาจารย์ทั้งสอง ภาพที่ท่านกำลังได้ชมอยู่ขณะนี้ จึงถูกบันทึกโดยนักตกปลา ส่วนคนตกที่กำลังเย่อกับเจ้าสากทะเล คงมัวออกแรงจนลืมตาย ถึงได้ทิ้งอาวุธคู่กายไปเสียฉิบ ถึงมันจะเป็นเพียงทริปเล็กๆอีกทริปหนึ่ง จากซีฟารีที่เราไม่อาจตั้งกฎเกณฑ์อะไรได้ แต่พวกเรา ต่างก็ได้เรียนรู้ ทำความเข้าใจกับเจ้าหล่อน แม่เทพธิดาอันดามันดีขึ้น ฉลามยักษ์ ยังคงลอยนวลอยู่ในคาบสมุทรอันดามัน สงครามครั้งนี้เราไม่ได้ประกาศ แต่ทุกคนในคณะต่างสัญญากันว่า จะกลับมาล่าสร้าง record ให้กับทริปใหม่ที่จะมีต่อไป ทริปนี้จากอันดามัน พวกเราในฐานะทีมงานส่องโลก ต้องขอขอบคุณคุณอนุสรณ์ทรัพย์มนูและคณะ และปิยมิตรที่แสนดีอย่างโกเนียว หรือคุณไพรัตน์ธนูธรรมานนท์ ตลอดจนการบริการด้วยไมตรีจิตมิตรภาพจากบริษัทแสงชัยทัวร์ ซึ่งมีสำนักงานติดต่ออยู่เลขที่ 73 หมู่ 1 ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา โทรศัพท์ทางไกลนัดหมายสำหรับนักตกปลา ที่รหัสทางไกล 076 411 233 076 411 233 บ่ายวันนี้ สวัสดีครับ
แม้จะไกลสุดเอื้อมมือขวา